สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเปิดดวงพยากรณ์ค่ะ พบกับดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตนะคะ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันจะมาทำนายดวงชะตานะคะ ให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนไปรับชมกันเลยค่ะ ดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนในเรื่องของการงานนะคะ คุณนะคะอาจจะนะคะมีในเรื่องของการใจร้อนนะคะ อารมณ์ร้อนนิดนึงในเรื่องการงานในเดือนพฤศจิกายน อาจารย์อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ใจเย็นๆในเรื่องการงานนะคะ ทุกสิ่งนะคะไม่สามารถเป็นไปตามใจคิดหรือตามใจหวังของคุณนะคะ แต่จงใจเย็นๆค่ะ ใช้สตินะคะ รวมถึงรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างและการงานนะคะ ที่คุณคาดหวังนะคะ จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะนะคะใครนะคะที่ทำงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรหรือคนหมู่มากนะคะ การรับฟังความคิดเห็นนะคะ เป็นสิ่งที่ดีบางทีนะคะ คนนะคะที่อายุน้อยกว่าเราอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าเรานะคะ รับฟังนะคะนิ่งๆไว้นะคะ และการงานของคุณจะประสบความสำเร็จค่ะสำหรับเรื่องการเงินนะคะ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ การเงินของคุณนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะหมดไปค่ะกับในเรื่องของนะคะค่าเรียนนะคะ หรือนะคะค่านะคะที่คุณนะคะไปซื้อหนังสือนะคะ ไปซื้อข้อเอ่อข้อมูลนะคะ หรือไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนั่นเอง ดังนั้นผู้ที่เกิดในวันศุกร์รายจ่ายส่วนใหญ่นะคะ นอกจากในเรื่องของกินนะคะของใช้หรือรายจ่ายประจำวัน จะหมดไปกับค่าหนังสือและค่าเล่าเรียน ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับรายจ่ายนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณจะต้องดูแลนะคะ เกี่ยวข้องนะคะกับรายจ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ ด้วยความไม่ตั้งใจ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์ท่านใดนะคะ เป็นนักช็อปตัวยงนะคะ ต้องเพลาๆในเรื่องการช้อปปิ้งนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ และคุณนะคะถึงจะผ่านเดือนพฤศจิกายนในเรื่องการเงินไปได้อย่างดีค่ะ และสำหรับในเรื่องความรักนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ หากคุณเป็นคนโสดหรือเป็นคนมีคู่นะคะ บางทีคุณจะตกอยู่ในสภาวะการเป็นผู้นำนะคะ สืบเนื่องจากคนรักนะคะ หรือคนที่คุณคุยด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนโลเลนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ คุณจะต้องแสดงสปิริตค่ะ แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมานะคะ รวมถึงให้กำลังใจกับคนรัก หรือคนที่คุณคุยด้วยนะคะ และความรักของคุณจะสุขสมหวังมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับในเรื่องสุขภาพนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เดือนพฤศจิกายน คุณยังต้องมีนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการเครียด อาการนอนไม่หลับ อาจารย์อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกๆท่านนะคะ หากคุณมีอาการเครียดหรือนอนไม่หลับนะคะ อาจจะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ หรือทำอะไรก็ได้นะคะ ที่ทำให้จิตคุณนิ่งนะคะ และคุณนะคะถึงจะสามารถนะคะ มีสุขภาพที่ดีในเดือนพฤศจิกายนได้สำหรับเรื่องโชคลาภนะคะ ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณจะมีโอกาสมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุนะคะ อย่างไรก็ดีขอแนะนำจากท่านนะคะ เป็นดีที่สุดนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามรับชมนะคะ ดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ